ผัวไปฉีดวัคซีน เมียพากิ๊กเข้าห้อง เจอภาพบาดตา หนุ่มเลิ่กลั่กหนีตกชั้นสาม เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรี รับแจ้งเหตุคนตกตึก จนได้รับบาดเจ็บ ภายในแมนชั่นแห่งหนึ่ง ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงนำเจ้าหน้าที่ รุดไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัยไตรคุณธรรม ที่เกิดเหตุบริเวณชั้นล่างพบนายวินอายุ ยี่สิบแปด ปี นอนร้องครวญคราง สภาพมีบาดแผลที่ขาซ้ายหัวเข่ากระดูกหักโผล่ออกมา สะโพกขยับไม่ได้ เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือดามขา แต่ผู้บาดเจ็บร้องลั่น จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปฐมพยาบาล ผู้บาดเจ็บนางสาวบี อายุ สามสิบสอง ปี ได้คอยดูแลอยู่ตลอดเวลา จากการสอบถามนายเอ อายุ สามสิบสอง ปี ทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งเปิดเผยว่า ตนเช่าห้องพักอยู่ที่ชั้นสามกับนางสาวบี ซึ่งเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย อยู่กันมาเจ็ดปี โดยเช้านี้ตนไปที่โรงงาน เนื่องจากว่าจะต้องเข้าทำงานกะเช้าทุกวัน แต่วันนี้ทางบริษัทจัดให้มีการฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่สอง หลังจากฉีดเสร็จแล้ว ตนก็รีบกลับมาบ้าน และพบว่ามีชายคนที่นอนบาดเจ็บอยู่ในห้องกับภรรยาของตน สภาพไม่สวมกางเกง ตนจึงปิดประตูล็อก โดยให้นายวินไปอยู่ระเบียงหลังห้อง ปิดประตูไว้ นายเอกล่าวต่อว่ากำลังเคลียร์กับภรรยาอยู่ภายในห้อง เพื่อสะสางปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้นทำอย่างนี้ได้อย่างไร สักพักก็ได้ยินเสียงหล่นลงไป โดยก่อนหน้านี้ภรรยาของตนได้ยื่นกางเกงและหมวกกันน็อกให้ชายคนดังกล่าวไปด้วย ทั้งนี้ตนทำใจไม่ได้ แบบนี้ต้องแจ้งความข้อหาบุกรุก และเอาไว้เป็นหลักฐานในการหย่าร้างตามกฎหมายกับนางสาวบีโดยเด็ดขาด ซึ่งตนทั้งสองไม่มีลูกด้วยกัน แต่ตนยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายผู้บาดเจ็บ ด้านนิติบุคคลของแมนชั่นเปิดเผยว่าต้องทำตามกฎหมาย เนื่องจากเจ้าของห้องเป็นผู้เช่า จะไปแจ้งความเอาผิดผู้บาดเจ็บข้อหาบุกรุก และเพื่อเป็นหลักฐานในการหย่ากับภรรยาที่คบผู้ชาย ซึ่งตนก็ต้องเอาผิดตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ